จริงๆก็เริ่มจากรักที่เราได้ดูน้องๆในบ้านก็ประทับใจนิสัยใจคอของทั้งสองคนนะคะเพราะว่าเป็นเด็กที่แบบขยันมีวินัยอะไรที่เราเห็นเขาอะตั้งใจแล้วก็มีทัศนคติที่ดี นะคะอันนั้นคือความประทับใจแรกแต่ว่ายิ่งแบบที่ประทับใจมากขึ้นคือว่าพอเขาแบบมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขามีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดที่สำคัญคือเขาชัดเจนในความรู้สึกคือรู้สึกยังไงก็แสดงออกมาคือมีความจริงใจอะที่ดูจากในบ้านรู้ว่าเขามีความจริงใจให้ต่อแฟนคลับนะคะ ทีนี้ หลังจากนั้นเนี่ยที่พอน้องๆได้ออกมาจากข้างนอกเนี่ยก็มีแบบ ที่ทำให้ตามแล้วก็แบบเราตั้งแต่เริ่มตั้งบ้านแล้วจนมาถึงทุกวันนี้ที่ยังแบบเหนียวแน่นไม่ไปไหนก็เพราะว่า คือประทับใจแฟนคลับ คู่ของบ้านเราทุกคนอะที่แบบ รักน้องมาก คือไม่ใช่แค่รักแค่คำพูดอะค่ะแต่ว่าเป็นการกระทำ หลายๆอย่างที่ไม่ ได้ว่าแรกก็หวั่นใจเหมือนกันเพราะว่าจะทำยังไงให้ออกมาแบบ คือไม่ได้อยากให้แค่เรามีสนุกสนานเฮฮาหรือว่าแบบฟินอย่างเดียวคือฟินอยู่แล้วแหละของคนกลางก็ฟินอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่อยากให้มันแบบมีคุณค่าเนี่ยทั้ง กับเราและที่สำคัญกับน้องเหมือนกับว่าน้องจะต้องไปไกลแล้วก็ต้องเอาสิ่ง ที่ดีที่สุดอะมอบให้เขาในวันนี้เพื่อน้องจะนำไปใช้ได้ก็แบบก็คิดกันนะคะคุยส่วนใหญ่จะปรึกษากับพี่นวลตลอดคือบอกว่าก็ไม่มีใครดีเท่ากับวิทยากรท่านนี้คือครูรัฐค่ะก็คือจริงๆที่พยายามแบบว่าพยายามติดต่อไปคือไม่มั่นใจเลยว่าครูอะจะว่างมาให้หรือว่าแบบคือไม่ได้แบบเพราะเราไม่เคยรู้จักส่วนตัวกับครูก่อนคือเคยติดตามผลงานแต่ว่าไม่ได้แบบ เป็นคนที่รู้จักโดยส่วนตัวกันก่อนตรงๆนะคะแต่ก็แบบแปลกใจมากแค่ติดต่อไปทางแบบ inbox ใน Facebook อะครูก็ตอบกลับมาแบบทันทีเลยแล้วก็ ตอบรับให้เหมือนกับว่า เหมือนเป็นโชคของบ้านเราจริงๆนะคะคิดว่ามันก็คงน้อยคนที่จะได้มีโอกาสคือไม่ได้หวังผลตอบแทนจริงๆแต่อยากจะเห็นน้องๆอ่ะก้าวไปเป็นศิลปินที่ดีศิลปินที่ดีเป็นอันดับแรกเลยนะคะส่วนศิลปินจะดังหรือไม่ดังอ่ะองค์ประกอบหลายอย่างแต่ก็พี่ก็เชื่อว่า ความตั้งใจความมุ่งมั่นอ่ะก็จะทำให้น้องไปได้ดีที่สุดเท่าตามกำลังความสามารถของเราอะค่ะ ก็เชื่อมั่นน้องตรงนี้ถึงแม้ว่าเราแบบ กว่าจะผ่านมาถึงวันนี้จริงๆเรามีทั้งแบบอุปสรรคทั้งของแฟนคลับเองทั้งของน้องๆหรือเราไม่ได้เข้าใจกันทุกเรื่องในการสื่อสารต่างๆนะคะแต่อยู่ได้ด้วยความนี้ก็คือด้วยความรักของทุกๆคนเลยไม่ใช่แค่ของน้องต่อกันและกันของต่อเราหรือว่าของเราอย่างเดียวมันต้องซึ่งกันและกัน จึงมีวันนี้อะค่ะก็ดีใจมากเลยถือว่าแบบมาถึงวันนี้แล้วอะ ก็คิดว่าเรามาถึงที่ เราสึกเราเหมือนกับพี่น้องกันแล้วแทบทุกคนเลยถึงแม้บางคนไม่ได้เจอกันเราก็คือเหมือนพี่น้องจริงๆนะคะแล้วก็ ความรักกันไม่ต้องบอกกันมันไม่ต้องพูดก็ได้แต่ดูที่การกระทำของพวกพี่ทุกวันนี้แล้วก็ต่อไปนะคะ อันนี้คืออยากบอกเนาะ
เมย์เนี่ยนะคะสำหรับแม็กคือความมั่นคงนะคะแม็กมีความมั่นคง ในทุกเรื่อง นะคะถึงแม้บางครั้งอย่าง นิดนึงนะ ถึงแม้บางครั้งเนี่ยน้องแม็กอาจจะสื่อกับเราไม่ค่อยตรงกันนะคะแต่ในใจของน้องแม็กมีความมั่นคงนะคะมั่นคงต่อน้องเมย์ซึ่งเราเป็นผลพวงมาจากความเด็ดเดี่ยวของน้องเมย์นะคะความเด็ดเดี่ยวของน้องเมย์ทุกคนทราบใช่ไหมคะน้องเมย์เด็ดเดี่ยวแค่ไหนน้องเมย์ฝ่าฟันขนาดไหนที่น้องเมย์ถึงจะได้ออกมาแล้วก็ยังอยู่เคียงคู่กับน้องแม็กนะคะน้องเมย์สุดยอดค่ะ รักน้องเมย์มากนะคะแล้วก็ผลพวงก็คือความมั่นคงของน้องแม็กนะคะเรารักทั้งคู่และจะส่งเสริมให้จนถึงที่สุด สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะตอนแรกบอกจริงๆว่ายังไม่ทราบชะตากรรม ว่าจะเจออะไรบ้าง รู้จริงๆแต่เมื่อมาสัมผัสแล้วได้สัมผัสกับ ทุกชีวิตนะคะชีวิตและจิตใจที่เขาทุ่มเทกันมาเพื่อทำให้กิจกรรมนี้ สำเร็จแล้วก็ต้องขอตบมือให้กับนะคะวิทยากรรับเชิญของเราสุดยอดมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
กลุ่มที่สี่
รู้เลย
ผลักดันให้น้องเนี่ย ไปใน วงกว้างอะค่ะ ให้ทุกคนรู้จักน้อง
ให้น้องไปเดินพรมแดงเนาะ
นะคะ
ขอบคุณครับ